สวัสดีครับ วันนี้พบเกม One Piece Bounty Rush กับผมครับ Mister K ก็วันนี้ครับอยู่เกม One Piece Bounty Rush เนาะ ก็คลิปล่าสุดของเกมนี้ก็คือผมเปิดกาชาของโรเจอร์ แล้วผมก็เกลือไปแล้วก็วันนี้กลับมาแล้วครับ กลับมาเปิดกาชาอีกแล้ว ซึ่งเกมนี้อย่าคาดหวังนะครับว่าผมจะเก่งจะเทพจะโชว์ฝีมืออะไรให้รับชมครับ เพราะเกมนี้ผมมีเวลาเล่นค่อนข้างจะน้อยมากๆ แต่ผมชอบสะสมตัวละครเนาะก็เข้าเกมทุกวันครับ เข้าเกมทุกวันมาเปิดกาชามั่ง แต่การเล่นเนี่ยเดือนหนึ่งผมจะเล่นประมาณ สองสาม รอบเองนะครับ ก็เป็นเกมที่ผมสะสมตัวละครมากกว่าที่จะลงเล่นเนาะซึ่งตอนนี้ครับมีกาชาของตัวละครใหม่มาครับก็คือลูฟี่ ซึ่งเป็นลูฟี่ครับในร่างที่สู้กับอาไคโดเนาะ ผมขอเรียกร่างนี้ว่าลูฟี่ร่างริวโอนะครับ ก็เป็นลูฟี่ที่ค่อนข้างจะเก่งมากๆลูฟี่ร่างริวโอเนี่ย ซึ่งอาตัวละครตัวเนี้ยเดี๋ยวในเซิร์ฟเวอร์ Japan ของเกม One Piece Treasure Cruise ครับ จะเข้ามาด้วยนะครับตัวละครที่เป็นตัวละครฉลอง เจ็ด ปีของเกม One Piece Treasure Cruise ในเซิร์ฟเวอร์ Japan ก็คือลูฟี่ริวโอตัวนี้ด้วยนะครับ แต่ตอนนี้ยังไม่เข้าเนาะตอนนี้เรามาดูกันที่เกม One Piece Bounty Rush กันก่อนครับ ก็ลูฟี่ริวโอนั้นมันเป็นสายป้องกันเนาะผมค่อนข้างแต่ชอบนะครับสายป้องกันเนี่ยคือถ้าผมลงเล่นเนี่ยผมส่วนมากผมจะเล่นอาสายป้องกันหรือไม่ก็สายวิ่งชิงธงซะมากกว่านะครับแต่สายป้องกันเนี่ยผมชอบมากๆเลยเนาะ ลูฟี่ริวโอครับก็มี skill หนึ่งอ่า skill หนึ่งเป็นท่าของริวโอนะครับเท่นะ skill สองนั้นจะเป็น อ่าหมัดปืนกลยางยืดนะครับก็ดูสวยงามนะครับก็เป็นลูฟี่ร่างที่ ดูทรงพลังมากๆครับ ก็กาชานี้เปิดห้าครั้งจะได้ตั๋วสีแดงหนึ่งใบเนาะ ซึ่งตั๋วแดงนั้นก็จะเปิดแล้วก็จะการันตีตัวละครตำนานสี่ดาวหนึ่งตัวนะครับก็มาวันนี้เปิดห้าครั้งนะครับ rate ของกาชาลูฟี่ริวโออยู่ที่กี่เปอร์เซ็นต์เอ่ย rate สี่ดาว อยู่ที่ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็ลูฟี่ริวโอนั้นก็ rate หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นอกนั้นสี่ดาวก็อยู่ที่ ศูนย์จุดศูนย์ห้าแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับ มีโรเจอร์ไหมไม่มีเนาะก็เป็นกาชาปกติทั่วไปนะครับ มา ลูฟี่ริวโอ ขอให้ไม่เกลือนะมา ครั้งที่หนึ่งจัดไป ซึ่งการที่จะออกเป็นสี่ดาวเนี่ยอันนี้ผมลองดูแล้ว ออกเป็นธงนู่นธงนี่โอ้โหเงียบกริบเลย เห็นอ่ามีคนบอกว่าไอ้ธงเทิงเนี่ยมันไม่เกี่ยวใช่ไหมมันจะเกี่ยวที่อ่าตอนดึงเนี่ย เนี่ยถ้าดึงเนี่ยมันเป็นสีทองใช่ไหมก็จะออกเป็นสีดาวแน่นอน แต่นี่ธงแดงแต่ที่ดึงเป็นสีฟ้าอันนี้น่าจะเกลือนะครับน่าจะเกลือนะแต่ผมก็ยังมีความหวังนะครับยังมีความหวังอยู่นะ มาครั้งแรกสุดไป โจนี่ตัวสอง ซันจิ ตัวประกอบครับ ตอนนี้ซันจิก็คือตัวประกอบของเรื่องวันพีนะครับ นิโคลโลบินจัง แล้วก็ โจนี่เหมือนเดิมอ้าวไม่ใช่เนี่ยคู่หูเขาครับยาโยสกะโยสกุ ลูฟี่มาแล้วต่อไปลูฟี่ริโอต้องมามาขอทองทองทองมาทองทอง มาไม่ทอง ทองทอง มันเร็วมากนะเกมเนี้ยแทบไม่ได้ลุ้นเลยอะ มานะเธอนะ อย่าให้มันเหมือนคลิปก่อนนะคลิปก่อนรู้สึกว่าโคตรแซดเลยอะกับกาชาของโรเจอร์เนี่ย ไปเปิดหลังไมค์อีกประมาณสองร้อยกว่าเพจก็ไม่ได้ตอนโรเจอร์อะ ตอนเนี้ยขอเถอะนะลูฟี่ริโอเนี่ยผมชอบป้องกันอะ ถ้าหากจะเกลือในครั้งเนี้ย <laughs> ฮาเจโอเคครับครั้งแรกก็โอเค มันเป็นการเปิดเลิกเนาะเกลือก็เป็นเรื่องปกติไม่อะไม่ปกติอะ <laughs> ขอไม่เกลือได้ไหม อ่าไปเปิดกาชาฟรีก่อนดิ กาชาฟรีกาชาฟรีวันละครั้งเนาะ วันละครั้งเนี่ยมัน ไม่ออกอยู่แล้วสี่ดาวเนี่ยมันวันละครั้งแต่ถ้าออกอ่ะขอเป็นรุจิอยากได้รุจิ skip นะครับ มันไม่ออกอยู่แล้ว <laughs> นั่นไง กาชาฟรีเนาะเป็นเรื่องปกติครับกาชาฟรีมักจะเกลือ มาต่อไปครั้งที่สองครับลูฟี่ลิโอ มา จงทองจงมาหีบสมบัติมันจะเยอะมามามาหีบเยอะโอ้ แน่นอนต้องมาแน่นอนอย่างนี้ต้องมาแน่นอนมา หีบเยอะและแถมมีเป็นแบบสีแดงๆทองทองเนี่ยมันต้องมาแน่ๆ ใช่ไหมดึง ดึงสีแดงเหรออ่ะดึงสีแดงนี่มันมีไหม ต้องมีสิมาต้องเชื่อมั่น มา ตัวแรกกิน สอง อัลบิด้า อาลูบิด้าอ๋อ เขาเขียนว่าอาลูบิด้าเหรอ ผมแปลว่าอัลบิด้าตลอดเลยฮะอันมิด้าตลอดเลย จาชาชิงิจ้าง ซันจิตัวประกอบ นะทองต้องมามา ชอปเปอร์มาแล้วมาทอง ยังยัง โซควิง มาแล้วมามาโอ๊ยป้องกันด้วยแน่นอนแน่นอนแน่นอนใช่ไหมใช่ไหม <laughs> ซีซ่าครับโอ้โหเห็นเป็นอาลูฟี่เกียร์สี่มาแล้วก็เป็นสายป้องกันโอ้โห โคตรจะมีหวังเลยออกเป็นซีซ่าครับ ซีซ่าคราวโอ้โห <laughs> มันโคตรจะจี๊ดเลยคือเมื่อกี้นี้เหมือนมันจะออกเหมือนมันจะได้แล้วอะ ธงเป็นรูปสายป้องกันอะ อีกตัวหนึ่งมา อีกตัวหนึ่งมา โอเคครับ ก็ ครั้งที่สองครับได้ซีซ่านะครับ โอเค ผมก็ยังไม่มีเนาะซีซ่าครับ รู้สึกว่าซีซ่าเนี่ยก็เป็นตัวละครค่อนข้างจะใหม่อยู่ใช่ไหม โอเคซีซ่าครั้งที่สองครับ ต่อไปครั้งที่สามนะ ธงแดงๆออร่าทองทองมาแดงทองทองมาลูฟี่ริวโอนะมานะ อยากเห็นอยากเล่นมากๆเลยนะ มานะลูฟี่ริวโอมา ชอปเปอร์มาโรบินจังมาหีบ หีบน้ำตาลเหรอทองทอง ธงทองยังไม่ยังไม่หวังยังไม่สิ้นหวังมา ชอปเปอร์คุงโรบินจังมา ดึงไป ป้องกันสายป้องกันลูฟี่ริวโอ มา มาป้องกัน ธงทองทองลูฟี่เกียร์สี่มาปักธงมาเลยมา กิน มาโจมตีสายโจมตีเหรอ ใคร ใคร <laughs> ผมพูดว่าอะไรนะผมพูดว่า <laughs> อ่าชอปเปอร์มาโรบินมามาจริงๆด้วยโรบินจัง <laughs> ไม่น่าเรียกโรบินมาเลย โรบินมาจริงๆครับโรบินจังครับร่างสองปี time skip เนาะ <laughs> อีกตัวนึงได้ไหมอีกตัวหนึ่งนะ นะ แถมให้หน่อยนะ แถมให้หน่อยมา สายป้องกันนะลูฟี่นะ rate ลูฟี่มันมากกว่าตัวละครหลังตู้ไม่ใช่เหรอ rate ลูฟี่คือ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ คือไอ้พวกซีซ่าโรบินจังเนี่ยมัน rate แค่ ศูนย์จุดศูนย์ห้าแปดเปอร์เซ็นต์ เองนะ โอเค เอายังไม่จบวะ โอเคครับ ก็ ครั้งที่สามครับได้นิโคโรบินจังครับ ก็ตอนนี้อัปเกรดเป็นกี่ดาวแล้วเอ่ย เป็นอ่าหกดาวเอ้ยห้าดาวครับเวลแปดสิบเนาะ แต่ก็ไม่เคยเล่นหรอกโรบินจังเนี่ย อืม <laughs> โอเค รู้สึกว่า rate หลังตู้เนี่ยเขาจะเขียนผิดหรือเปล่า จริงๆหลังตู้เนี่ยเขาต้องเขียนว่า rate ห้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ หรือเปล่า <laughs> รู้สึกหลังตู้ออกดีดีนะ หน้าตู้นะ หน้าตู้อ่ะ อยากได้ลูฟี่อ่ะนะ ลูฟี่มาเหอะนะเนี่ย rate ตั้งหนึ่งเปอร์เซ็นต์อ่ะลูฟี่อ่ะ นะ อยากได้อ่ะ อยากเล่นอ่ะลูฟี่นะ มา ครั้งที่สี่จัดไป มาทงทองทองแดงแดงมาทองแดงมา นามิซันจิมาช่วยมา โอ้มาแล้ว หีบสีแดง มาแน่นอนธงดำเหรอ หีบแดงธงดำผมรู้สึกว่าในคลิปก่อนนะในคลิปก่อนที่ผมเปิดกาชาโรเจอร์ก็มาแบบนี้นะ โอ้แต่การดึงเป็นสีแดง มีออร่ามาแน่นอน มาแน่นอน ป้องกันลูฟี่มา บูจิ ฮาจิ <laughs> บูจิฮาจิ อะไรอีกอะ จุก จุกจิ มานะฮาจิอีกแล้ว ชอปเปอร์คู ลูฟี่มาเกียร์สี่ขอเป็นลูฟี่งูแบบปักธงมาเลยมาให้มันอลังการงานสร้างหน่อยมา โอ้บุจิบุจิฮาจิฮาจิ <laughs> มาสองสามตัวนะ ลงจิจิเนี่ยมา เฮ้ย ใครอ่ะอ้อมีฮอกตาเหี่ยวครับร่างใหม่เนาะ ร่างรู้สึกว่าผมยังไม่มีเหมือนกันนะครับเป็นสายป้องกันเหมือนกันเอ้ยมีแล้วเหรอ สายป้องกันครับมีฮอกตาเหี่ยว อีกตัวหนึ่ง อีกตัวหนึ่งมา ครั้งที่สี่ครับก็ได้มีฮอก สายป้องกันอีกแล้วครั้งที่สองก็ได้ซีซ่าป้องกัน สี่ก็ได้ซีซ่าไอ้สี่ก็ได้มีฮอกป้องกัน ครั้งที่ห้าเนี่ยมาครั้งที่ห้าขอเป็น ลูฟี่สายป้องกันนะลูฟี่ริวโอนะลูฟี่ร่างใหม่ที่สู้กับไคโดนะ มาเถอะนะอยากเห็นอยากได้อยากลองเล่นนะ ครั้งที่ห้าครับครั้งสุดท้ายของกาชาเสียเพชรเนาะ ครั้ง ที่ห้า จัดไป มาเลยเลทหนึ่งเปอร์เซ็นต์ลูฟี่เดี๋ยวมาลูฟี่เดี๋ยวมาโอ้โหเงียบเงียบ เอ้ยเงียบหีบโอ้ทองทองโอ้ทองทองได้อยู่แต่หีบไม่มีเลยรู้สึกใจแป้วๆนะเวลาหีบไม่มาเนี่ย ทองทองเหรอดึงแดง ดึงแดงโอเคดึงแดงน่าจะน่าจะได้นะดึงแดงเนี่ยมา ทองทองดึงแดง มาลูฟี่ริวโอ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  มาสายวิ่งเหรอ สาย ใครเอ่ยสายวิ่งโอ้โห อ่าโรบินจังครับของวันคริสต์มาสครับตัวละครตัวนี้ผมคิดว่าค่อนข้างจะเก่ามากๆเลยนะ คือตัวละครที่ผมได้มาสมัยที่เล่นเกมนี้รู้สึกว่า แรกๆเลยมั้ง <laughs> โรบินจังครับวันคริสต์มาสครับ อีกตัวนะ ยังขอมีหวังอยู่นะ นะ ป้องกันนะป้องกันนะ นะ ทองมานะ ทองทองมาทองมาสีดาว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 มาแล้วนะ มาแล้วนะ อยากเล่นตัวใหม่อ่ะ <laughs> นะ อยากเล่นตัวใหม่อ่ะ ตั้งตั้งแต่อ่าโอเด้งแล้วก็โรเจอร์อ่ะ ไม่ได้ตัวใหม่เลยอยากได้ตัวใหม่ โอ้ครั้งที่ห้าครับก็ได้ ลูฟี่จังมาตอนนี้เป็นเวลเก้าสิบห้าแล้ว โอ้โอเคแล้วก็ เราก็ได้ตั๋วแดงมาเนาะโอเคไปรับตั๋วแดงครับ ตั๋วแดง เพื่อเปิดได้อีกหนึ่งครั้งซึ่งครั้งนี้มันจะการันตีตัวละคร ในตในตำนานใช่ไหมตัวละครตำนาน สี่ดาวตำนานครับหนึ่งตัวนะครับ โอ้ถ้าหากผมต้องการลูฟี่จริงๆนี่ผมต้องเปิดกาชาทั้งหมดก็คืออีกสิบครั้งเนาะ ต้องเปิดอีกสิบครั้งหรือห้าร้อยเพชรเพื่อจะเอาตั๋วสีแดงอีกสองใบเนี่ย มาเปิดกาชานี้ <laughs> เอาตรงๆนะถ้าหากผมเปิดอีกห้าร้อยเพชรอะนะเพื่อจะเอาการันตีลูฟี่อะถ้ามันไม่ได้ลูฟี่ระหว่างทางอะผมคิดว่าผมค่อนข้างจะดวงโคตรสวยเลยนะแต่ก็พอเท่านี้เนาะมาเปิดกาชาที่ได้จากตัวแดงครับ อ่ากาชานี้มันจะมีอะไรออกมั้งเอ่ยตำนานเนี่ย มีลูฟี่ แฟรงกี้อุซบ หนวดขาวกราฟ มีโรเจอร์ไหม <laughs> ยังยังหวังโรเจอร์อยู่นะ ไม่มีโรเจอร์เนาะใช่ไหมโอเคไม่มีโรเจอร์ มา ใบสุดท้าย ตัวแดงการันตีตำนาน ขอ ลูฟี่ตำนานริวโอมา มา มันได้อยู่แล้วอ่ะสี่ดาวอ่ะ ไม่ต้องลุ้นแต่ที่ลุ้นก็คือมันจะออกอะไรขอสายป้องกันสายป้องกันที่มีผ้าคลุมและใส่หมวกฟางนะ เน้นย้ำเลยขอมีผ้าคลุมและใส่หมวกฟางและเป็นสายป้องกัน มา หมวกฟางมา มาโอ๊ยป้องกันด้วยมาป้องกันแน่นอนแน่นอนโอ้โหนกบนหัว <laughs> เปิดมาปุ๊บนกบนหัวมีคนเดียวครับเซ็งโงคุ <laughs> เอาอีกแล้ว มันให้ลุ้นน่ะคือแบบเป็นสายป้องกันน่ะให้ลุ้นมากๆเลยแต่มันก็ออกตัวละครที่ไม่ใช่ครับเซ็งโงคุ มาแล้วโอเคผมยังไม่มีเนาะ เห็นว่าเซ็งโงคุเนี่ยมันก็เคยเก่งใช่ไหมเคยเก่งใช่ไหมแต่ตอนนี้ผมไม่รู้ว่าเก่งหรือเปล่านะ แต่ก็เซ็งโงคุครับ <laughs> ไม่ได้ลุ้นเลยอ่ะคือพอเงามาปุ๊บเป็นนกบนหัวเนี่ย โอเคครับการเปิดกาชาในวันนี้ก็เหมือนคลิปก่อนเลยครับ เกลือเหมือนเดิมไม่ได้หน้าตู้เนาะแต่ได้หลังตู้ก็ที่ไม่ซ้ำก็มีซีซ่าแล้วก็มีเซงโงคุที่ไม่ซ้ำนะครับก็โอเคถือว่า ได้อยู่พอได้อยู่เนาะแต่ก็ไม่ค่อยว้าวครับอยากได้ลูฟี่แต่ไม่ได้ลูฟี่นะครับโอเคกดไลค์กดแชร์กดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมเลยครับนี่ก็เป็นแค่นะสวัสดีครับ